ชื่อสยามค่ะ มาจาก ชื่อเจเจครับ
ชื่อจูนค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ขอชัดๆเลยแบบมั่นใจเลยลำต้นสีดำเรียกว่าต้นแสม ลำต้นสีดำเรียกแสมขาว
ชัดเจน
ชัดเจนไหม
ชัดเจนมาก
ลำต้นสีดำเรียกแสมขาวบางปูไม่มีแสมดำต้องอยู่ในภาคใต้เท่านั้น ส่วนต้นนี้เรียกแสมทะเลแสมทะเลชื่ออยู่ทะเลไม่สามารถปลูกทะเลได้โน่นเลยข้างๆมีดินเค็มน้ำท่วมแต่ไม่มีคลื่น แสมขาวสามารถปลูกพื้นที่ชั้นนอกได้จุดที่เราจะปลูกวันนี้ยังไม่เห็นอีกเหรอ แล้วแน่นอีกอย่าโลกสวยขอร้อง ไม่ใช่แบบนี้ ดูต้นไม้สิ ปลูกหลวมๆแล้วปลูกโบช่วงนี้พายุด้วยนะต้นไม้หลุดเสียเปล่าเพราะฉะนั้นขุดหลุมให้ลึกคืบหนึ่งขุดหลุมให้ลึกคืบหนึ่งในการที่ใช้เท้าเนี่ยขุดลงไปนี้ตบมือให้สองคนด้วยจ้า
นะครับค่อยๆเดิน ระวังลื่นนะครับ อ๋อมีครูอยู่ใน
รู้สึกว่าได้พบเจอเพื่อนๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใหม่ๆหลายคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อคริสตี้นะคะ วันนี้ก็มาทำกิจกรรมกับ RoyyimArsa ปลูกป่าโกงกางค่ะ ซึ่งก็วันนี้ก็ได้รับความรู้ใหม่ๆมาเยอะมากเลยค่ะ เช่นแบบสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ในป่าชายเลน หรือว่าลักษณะพืชต่างๆที่อยู่ในป่าชายเลนค่ะ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ดีๆ อย่างไปปลูกป่าชายเลน แล้วก็ไปเก็บขยะ รู้สึกว่าตัวเองได้แบบมีส่วนช่วย รักโลกขึ้นมาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแล้วก็ได้เจอแบบพวกสัตว์ใหม่ๆแปลกๆเช่นพวกปลาตีนหรือว่าพวกพืชที่ไม่ได้เห็นในกรุงเทพอย่างเช่นโกงกางแสมอะไรอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกว่าสนุกดีไม่ได้พาน้องมาทำกิจกรรมประเภทนี้ นานแล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็ขอขอบคุณวิทยากรนะที่ช่วย จัดเตรียมสถานที่แล้วก็จัดเตรียม วิทยากรให้ก็ได้ความรู้แล้วก็น้องเขาก็สนุกจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อแม็กนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าครูแม็กก็ได้นะครับ เป็นครูโรงเรียนเอกชนอยู่ที่ จังหวัดสงขลาครับ วันนี้มีโอกาสนะครับได้มาทำค่ายกิจกรรมอาสานะครับปลูกป่าชายเลนที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ซึ่ง การที่มาทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลนในครั้งนี้นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่ปลูกป่าทั่วไปแล้วเนี่ยยังได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของชนิดต้นไม้ ประเภทหรือว่าพันธุ์ของต้นไม้ รวมถึงคุณประโยชน์ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วยว่า เวลาที่เราปลูกป่าแล้วเนี่ย ประโยชน์จะเกิดก็ต่อเมื่อว่าเราทำมันอย่างถูกต้องตามวิธี บางคนถ้าเคยไม่ได้มีโอกาสกลับมาดู ก็จะไม่รู้เลยว่าต้นไม้ที่เข้าไปปลูกอะครับ บางต้นเนี่ยก็ล้มไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเราทำผิดวิธีนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าจะมาเองก็มาได้ครับ แต่ว่าการที่มาทำอย่างถูกต้องหรือว่ามีวิธีกรให้ความรู้นี้ก็นับว่าเป็นการทำจิตอาสาที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็ธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราด้วยครับ